6 เดือนของคุณอนุทินและพรรคภูมิใจไทย จะต้องละลายระบอบทักษิณให้สิ้นซาก เดินในทิศทางที่ถูกต้องขอร้องกันหน่อยได้ไหมว่า มึงจะเป็นจะตายมากนักหรือเป็นรัฐมนตรี4 เดือนเนี่ยอย่าเห็นแก่ประโยชน์ส่วนตนกูเวลาสั้นกูรีบแดกดีกว่าว่าผู้คนก็จะมาบอกว่า อัปรีไปจันไรมา
แล้วถ้าทำไม่ได้อาจารย์มันจะกลายเป็นตัวพลิกฟื้นของเพื่อไทยด้วยหรือเปล่า เพื่อไทย อวสาน เป็นงานของภูมิใจไทยถ้าพูดถึงก่อนหน้านี้เขาโอ้แทบจะรักกันมากเลยนะเพื่อไทยกับภูมิใจไทย
ผมอยากจะเตือนสติ ภูมิใจไทย
ครับ
โดยเฉพาะคุณอนุทิน ว่า6 เดือนที่จะ ทำงานก่อนที่จะมีรัฐบาลใหม่
เอาไม่ใช่4 เดือนอย่างที่พรรคประชาชนเขาบอกอาจารย์
4 เดือนยุบไงคุณต้องไปเลือกแล้วก็จะได้ใหม่
อ๋อ ครับ
มันก็ประมาณ6 เดือนถ้าคุณอนุทินและพรรคภูมิใจไทยมีสติเพื่อประเทศชาติ
ครับ
จะลองสักครั้งหนึ่งจะดีไหม นี่พูดอย่างคน หวังดีต่อประเทศแล้วก็หวังดีต่อภูมิใจไทยด้วย
ครับ
ผมคิดว่าประเทศจะเดินได้ดีพอสมควรเท่าที่สติปัญญาผมจะพอคิดได้ ผมคิดว่าประเด็นที่หนึ่ง 6 เดือนของคุณอนุทินและพรรคภูมิใจไทย จะต้องละลายระบอบทักษิณให้สิ้นซากประเทศไทยกำลังจะล้มละลายประเทศไทยขณะนี้ จะเกิดเป็นรัฐล้มเหลวอยู่แล้ว ทำอย่างไรที่จะให้ระบอบทักษิณมันอวสาน มันต้องปิดฝาโลงด้วยรัฐบาลนี้
มันใกล้จะถึงจุดจบแล้วแต่ว่ามันอยู่ที่รัฐบาลนี่แหละว่าถ้าเกิดเขามีผลงานที่เข้าตาประชาชนทำอะไรเพื่อผลประโยชน์ประเทศชาติจริงเนี่ย มันอาจจะทำให้คนก้าวข้ามทักษิณได้ทันที
และดีกับพรรคภูมิใจไทยเองด้วย เพราะภูมิใจไทยมีฐานเสียงอยู่อีสาน ภูมิใจไทยมีฐานเสียงกับบ้านใหญ่
ครับ
ภูมิใจไทยมีฐานเสียงกับชนบท ถ้าคุณทำลายระบอบทักษิณได้ ภูมิใจไทยก็ได้ประโยชน์ด้วยบ้านเมืองก็ได้ประโยชน์ด้วยประเด็นที่สอง ผมคิดว่าภูมิใจไทยจะต้องระมัดระวัง อย่าเอารูปแบบของทักษิณมาใช้ ก็คือกรณีเขากระโดง มันก็คล้ายๆกันกับที่ดินเอาพาย เป็นที่ดินของ รัฐ
ครับ
เพราะฉะนั้น ถ้าเรายังใช้ ทุจริตโดยนโยบายเหมือนระบอบทักษิณ
อืมอืม ครับ
ผู้คนก็จะมาบอกว่า อัปรีไปจันไรมา เพราะฉะนั้นเรื่อง เขากระโดงรู้ว่ามันจะไปกระทบ คุณเนวิน
อืม
รู้ว่าจะไปกระทบตระกูลชิดชอบ แต่ทำให้มันตรงไปตรงมาได้ไหมแต่6 เดือนเนี่ยคุณก็มีทางที่จะเดินในทิศทางที่ถูกต้อง แต่คุณอย่าเดินในทิศทางที่ไม่ถูกต้องเดินทิศทางที่ถูกต้องก็ยังไม่สำเร็จแล้วครับ6 เดือนนั่นแหละ ก็ปล่อยให้เป็นเรื่องหลังเลือกตั้งก็ว่ากันต่อไปเรื่องการฮั้วสวปล่อยให้ระบบยุติธรรมเขาทำงานถึงแม้ว่าคุณอนุทินก็จะมีชนะติดหลังและคนของพรรคภูมิใจไทย
อืมอืม ครับ
แต่ถ้าคุณยังดิ้น ยังทำเหมือนทักษิณ
อืม
ที่เคยทำวิ่งเต้นกับตุลาการวิ่งเต้นต่อองค์กรทั้งหลายเหมือนคุณทักษิณคุณก็ไม่ต่างอะไรกับระบอบทักษิณ
อืม
คุณคิดว่าผมฝันเกินไปไหมแนะนำอะไรที่ มันเป็นไปไม่ได้ไหมกับว่าจะทำเพื่อชาติบ้านเมือง
ผมว่าสองข้อสองสามข้อที่อาจารย์พูดมาเป็นไปได้โดยเฉพาะโดยเงื่อนไขที่พรรคประชาชนเขาเซ็นกันเนี่ย MOA อะไรเนี่ยนะฮะมันคงไม่สามารถจะตัดสินได้ภายใน 4-5 เดือนอย่างที่อาจารย์ว่าได้เพราะฉะนั้นก็ปล่อยไปแต่สิ่งหนึ่งที่ผมกำลังกังวลว่ามันจะไปซ้ำรอยเพื่อไทยหรือเปล่าคือ มหาดไทยนี่แหละ เพราะก่อนหน้านี้ทางภูมิใจคุณภูมิธรรมก็ย้ายใช่ไหมอาจารย์ตอนนี้คุณอนุทินน่าจะกลับมาควบมหาดไทยอีก มันจะย้ายกลับอีกหรือเปล่าจะมีการโยกย้ายที่แบบโหรุนแรงอีกหรือเปล่าอาจารย์มองว่าตรงนี้จะ ในเรื่องของการเมืองนะตัวนี้มันจะมีผลกระทบด้วยไหมเพราะเขาคิดว่ามันคงจะไปพันเรื่องการเลือกตั้งครั้งหน้าด้วยครับ
ถ้างั้น ถ้าอย่างนั้น ก็ต้องมาพูดถึงตัว รัฐมนตรี ที่จะทำงานในช่วง6
อืม
เดือนนี้นั่นเป็นอีกประการหนึ่งที่อยากจะแนะนำภูมิใจไทย
ครับ อืมอืม
หรืออยากจะขอร้องก็ได้ภูมิใจไทย และเดี๋ยวมันก็จะมาเรื่องมหาดไทยที่คุณถามเมื่อสักครู่นี้เพราะมันพันกับเรื่องตัวคนเยอะเลย
ครับ
ผมคิดว่าขณะนี้เนี่ย มันมีซุ้มเสียงของคนจำนวนไม่น้อย ที่อยากจะให้พรรคภูมิใจไทยและก็บรรดาพรรคร่วมที่เข้ามา เสียสละ ไม่ใช่มาแบ่งเค้กกัน
อืม
เพราะคุณอยู่เพียงแค่4 เดือนยุบสภาแล้วคุณก็จะเป็นรัฐบาลรักษาการ
ครับ
ไม่ใช่สส4 คนรัฐมนตรี1 คนอะไรอะไรอย่างที่เขา
อ่าอ่าอ่า
ว่ากัน และรายชื่อออกมาก็ทุเรศทุลังกันเต็มไปหมดเลยที่เห็นในรายชื่อที่ออกมา
มันก็เหมือนโควต้าพรรคการเมืองอาจารย์แล้ววันนี้มีภาพไปกินเค้กส้มกันด้วยที่พรรคภูมิใจไทยก็ยิ่งเหมือนเอ๊ะนี่ประชาชนเป็นของกินอีกแล้วหรือเปล่าคราวก่อนช็อกมิ้นท์คราวนี้เค้กส้ม
ผมหวังว่าคุณอนุทินจะฉลาดกว่านั้น
ครับ
คือประการที่หนึ่ง ผมได้ยินมาว่ากระทรวงการคลังเนี่ยคงจะเป็นคุณเอกนิติ นิติทัณฑ์ประภาส
ครับ
ก็คือเป็น มือโปรคนนอกที่ไม่เกี่ยวข้องกับวงการเมืองเพราะว่าบ้านเมืองมีปัญหาเรื่องเศรษฐกิจเยอะมากเลย
ครับ อืมอืม
ได้ยินว่าการต่างประเทศกระทรวงการต่างประเทศจะเป็นคุณศรีหศักดิ์
ครับ
ซึ่งก็เป็น ลูกหม้อ
อดีตปลัด
อดีตปลัดกระทรวง
กระทรวงต่างประเทศอืม
แล้วก็เป็นคนที่มีฝีมือของกระทรวงการต่างประเทศ
ครับ
ผมก็อนุโมทนา เรื่องพลังงาน บอกว่าจะได้อดีต CEO ของปตท.
ครับ คุณอรรถพลฤกษ์พิบูลครับ
อันนี้ผมไม่รู้จัก
ครับ
แต่พอบอกว่ามาจากปตท.ทำให้ผมเสียวเล็กน้อย
ครับ
ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องพลังงานได้จริงหรือเปล่า
อืม
6 เดือนเนี่ยถ้าทำให้ดีเนี่ย มันช่วยอะไรเยอะนะครับทั้งเรื่องคลังเรื่องต่างประเทศเรื่องพลังงาน
ครับ
แต่ผมชักไม่ค่อยมั่นใจ เพราะปตท.ก็ตอนนี้ก็อยู่ภายใต้อิทธิพลของบริษัทเอกชนผูกขาดด้านพลังงานอยู่ไม่น้อยใช่ไหม
อืม
ถ้าพูดกันตรงไปตรงมาผมแย้มแค่นี้แหละ
ครับ
คราวนี้ก็ต้องดูกลาโหมดูกระทรวงพาณิชย์ กระทรวงที่กำลังดูแลเรื่องปัญหาชายแดน
ครับ
ดูแลเรื่องปัญหากับกัมพูชาคือกระทรวงกลาโหม และกระทรวงพาณิชย์ซึ่งจะต้องเจรจาการค้าซึ่งตอนนี้มีปัญหาอยู่ตอนนี้ยังไม่ปรากฏโฉม
อืม ครับ
ผมคิดว่าคุณอนุทินเนี่ย ฉลาดน่าจะฉลาดพอสมควรที่ ตำแหน่งที่ผมพูดดังกล่าวสักครู่เนี่ยหรือจะมีมากกว่านั้นอีกหน่อยหนึ่งเนี่ย
ครับ
ให้เป็นมือโปรคนนอก ถ้าทำไม่สำเร็จคนเขาก็ไม่ด่า
อืม
ไม่ด่าทั้งอนุทินแล้วก็ไม่ด่าทั้งคนนอกด้วยเพราะคนนอกเขาก็พยายามเสียสละเข้ามาแล้ว4 เดือน6 เดือน
ใช่เพราะว่าจริงๆหลายทีที่เราเห็นคือบางครั้งเนี่ยถึงแม้จะอยากได้คนดีแค่ไหนแต่ถ้า
มันทำได้แค่ไหน
คนนั้นเขาไม่อยากมานั่งเป็นรัฐมนตรีก็เยอะเหมือนกันใช่ไหมอาจารย์กลัวเปลืองตัวอยู่ตรงนี้
ถ้า คนเหล่านี้เข้ามาคนเริ่มมั่นใจมากขึ้น
ครับ
ประเทศไทยเกิดความมั่นใจคนต่างชาติก็มั่นใจมากขึ้นประเทศไทยอาจจะดีขึ้น
อืม
แต่ถ้าทำไม่สำเร็จคนเขาก็ไม่ด่าคนพวกนี้เพราะคนพวกนี้ไม่ได้มีผลประโยชน์อะไรเสียสละเข้ามา
อืม
และภูมิใจไทยรวมทั้งคุณอนุทินก็ไม่ถูกด่าด้วย คุณเห็นไหมนี่คิดแบบสุดๆเลยนะครับให้ประโยชน์ทั้งสองฝ่าย และที่เหลือผมเข้าใจดีว่าคุณอนุทินเนี่ย คงยังจะต้อง เอามาแบ่งให้กับบรรดาในภูมิใจไทยและในบรรดาพรรคร่วมรัฐบาลในธรรมนัสโน่นนี่นั่น
ครับ
แต่คุณขอเขาได้ไหมอย่างธรรมนัสก็ดีเนี่ย เดี๋ยวจะเหมือนพิชิตชื่นบานที่เอาเข้ามา ต้องพูดกันตรงไปตรงมานะครับ
ครับ
แน่นอนผมอยู่ในโลกไม่ใช่โลกสวยว่าโอ้บางคนบอกว่าเนี่ยเอาแต่มือโปรทั้งหมดเลยได้ไหมและพวกนี้ไปหาเสียงเนี่ยมีคนมาพูดอย่างนี้นะพวกนี้เตรียมอีก4
ครับ
เดือนเองคุณเตรียมไปหาเสียงเลยนะไม่ต้องบริหารประเทศเอามือโปรทั้งหมดได้ไหม
อืมอืม
ผมเนี่ยคิดว่าเอามือโปรเมื่อเอาคนที่ไม่มีผลประโยชน์ทางการเมืองและเป็นคนที่รู้จริงเข้ามาแต่ละฝ่ายให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้
ครับ
อย่างน้อยอย่างที่ผมพูดเมื่อสักครู่นี้ แล้วที่เหลือ ขอร้องกันหน่อยได้ไหมว่า มึงจะเป็นจะตายมากนักเลยคุณจะเป็นนะเป็นรัฐมนตรี4 เดือนเนี่ย
อืมอืม
ใช่ไหมครับ และ รักษาการอีก2 เดือนมันทั้งหมดมัน6 เดือนเอง4 เดือน เป็น <laughs> รัฐมนตรีแล้วทำอะไรมากก็ไม่ได้ ถ้าเป็นผมเป็นคุณอนุทินผมจะต้องเจรจาให้เขาเห็นข้อจำกัด ผมจะเจรจาให้ทั้งสสและพรรคร่วมรัฐบาลเห็นข้อจำกัดของรัฐบาลชุดนี้
อืม
รวมทั้งให้ประชาชนเห็นข้อจำกัดด้วย
ครับ
ผมจะบอกกับเขาตรงไปตรงมาว่าคุณอย่าหวังว่าผมจะเหมือนคุณอนันต์ปันยารชุน คุณอนันต์เอามือโปรเข้ามาเต็มไปหมด
อืม ครับ
แต่คุณอนันต์ ไม่มีสภาเหมือนปัจจุบัน คุณอนันต์ใช้สนช.นะครับตอนแรก สภานิติบัญญัติแห่งชาติและมีสภาเดียวด้วยไม่มีสว
อืม
ตกลงผมสามารถจะปรับเปลี่ยนกฎหมายอะไรเพื่อที่จะรองรับนโยบายของผมที่จะทำให้ผมเดินได้เต็มสูบ
ครับ
อย่างรวดเร็วเพราะผมมีสนช.แต่อย่าลืมว่าครั้งนี้ถ้าผมเป็นอนุทินผมก็จะบอกว่า เรามีข้อจำกัดนะครับ เราจะแก้กฎหมายและจะออกกฎหมายใหม่มันไม่ง่ายนะครับแล้วเวลาแค่4 เดือนเนี่ย คุณจะให้ออกกฎหมายเพื่อที่จะปรับโฉมประเทศไทยเนี่ยมันไม่ง่ายนะครับ เราไม่สามารถจะทำอะไรมากนักได้นะครับ เพราะฉะนั้นคุณอย่าเป็นเลยไอ้รัฐมนตรีนะ แล้วขณะเดียวกัน เราต้องวางรากฐานที่จะเดินต่อไป ขณะเดียวกันมันมีปัญหาเฉพาะหน้าที่จะแก้ปัญหาเฉพาะหน้าก็เยอะแล้ว
อืม
ใช่ไหมครับ อะไรครับคือปัญหาเฉพาะหน้าที่ควรจะต้องทำหนึ่ง พอจะทำได้ในช่วง6 เดือน ก็คือเรื่องกัมพูชา
อ่า
ผมคิดว่าถ้าคุณอนุทิน เน้นประเด็นเรื่องนี้
ครับ
หารัฐมนตรีกลาโหม ทำงานร่วมกันกับบรรดา ขุนทหารทั้งหลายแม่ทัพทั้งหลาย สภาความมั่นคงแห่งชาติกลับมาทำตรงนี้ให้ดี และ ต้องการอะไรครับ ต้องการกลับไปก่อนที่ทักษิณจะกลับประเทศไทย
อืม
ถ้าคุณได้สถานการณ์เหมือนกับสถานการณ์สู้รบสถานการณ์
คือให้ชาวบ้านสามารถที่จะกลับบ้านได้
ความเกลียดชัง
ตามชายแดนอืม
ใช่ ใช่ ถ้าคุณกลับไปได้สถานการณ์ที่ชาวบ้านไม่เกลียดชังกันไม่เพราะยังไงคุณก็ย้ายประเทศไม่ได้มันก็ต้องอยู่อย่างเงี้ย
อื ม ครับ
คุณจะเกลียดกันไปในที่สุดแล้วมันต่างคนต่างเสียประโยชน์ทั้งคู่เลย
อืม ครับ
ให้คนงานเขมรกลับมาทำงานได้ให้เราเองก็ค้าขายกับต่างประเทศต่างกับกัมพูชาได้
อืม
ใช่ไหมครับ
ครับ
ส่วนเรื่องพรมแดนก็ว่ากันไประยะสั้นมันทำไม่ได้หรอกไอ้ 4 5 6 เดือน
อืมอืมอืม
แต่คุณทำสถานการณ์ให้มันกลับไปอย่าง กลับไปได้ไหม เนี่ย ถ้ารัฐบาลอนุทิน วางอเจนดาให้ชัดว่าเรื่องระยะสั้นที่ทำได้คือเรื่องกัมพูชา เห็นหน้าเห็นหลังเลย 5-6 เดือนคุณว่างั้นไหม
ผมว่าแค่เปลี่ยนรัฐบาลนี่ก็ช่วยให้สถานการณ์ดีขึ้นไปเยอะแล้วนะอาจารย์แต่ว่า
ถูกต้อง
ทีนี้ถ้าเกิดมีอเจนดาอย่างที่อาจารย์ว่าเนี่ยมันก็ยิ่งทำให้เห็น เหมือนเราวัดได้มีดัชนีชี้วัดได้ว่าความสำเร็จในการทำเรื่องกัมพูชามีประมาณเนี้ยเพราะฉะนั้นคนตรวจสอบได้ว่าผมต้องการจะทำให้ถึงเส้นนี้ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นผลงานที่ไปพูดได้ตอนเลือกตั้งด้วยเหมือนกัน
โอ้คุณพูดถูกใจเลยนั่นแหละครับ ผมกำลังคิดว่านี่ผมลองสวมหมวก
ครับ
พรรคภูมิใจไทยเลยนะ ภูมิใจไทยเนี่ยมี พื้นที่บุรีรัมย์ศรีสะเกษ
ครับ
สุรินทร์
โคราช
แถบติดกับเขมรทั้งสิ้นเลยคุณจะพูดอะไรได้เยอะเลยตรงนี้คุณจะหาเสียงได้อีกเยอะ
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นหยิบอเจนดาเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญแล้วคุณทำได้
อืม
ใช่ไหมครับแต่คุณต้องดูเรื่องกลาโหมให้ดีดูเรื่องสมช.ให้ดีดูเรื่องคนที่ทำเรื่องนี้คุณอย่าไปเอาพรรคพวก มาจัดสรรโควต้า4 ต่อ 1บ้าๆบอๆอย่างนั้นคุณไปไม่ได้หรอก บอกเขาเลยว่าคุณมีเวลาสั้นๆมึงอย่าเป็นเลยว่ารัฐมนตรี4 เดือนเนี่ยมึงจะบ้าเหรอ
<laughs> ครับ
ประเด็นถัดไป ขณะนี้คุณคิดว่าจีนเนี่ยทุ่มตลาดไหม
อ่าใช่ฮะ
จีนมันไปทางนู้นไม่ได้จีนมันก็มา เพราะฉะนั้นระยะสั้นเนี่ยอนุทินสามารถที่จะทำเรื่องการถูกทุ่มตลาดได้ใช่ไหมครับ
อืม
มันเป็นเรื่องที่พอจะทำได้ และประเด็นถัดมาก็คือ เรื่องที่วันนี้ คนของพรรคภูมิใจไทยก็ออกมาพูดซึ่งผมเองก็ค่อนข้างจะเห็นด้วย ว่าเศรษฐกิจตอนนี้เนี่ยมันมีปัญหาเยอะโดยเฉพาะชาวบ้าน
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าคุณเอาไอ้คนละครึ่งกลับเข้ามา มันก็ยังพอที่จะช่วยชาวบ้านตลาดล่าง
อืมอืม
ไอ้คนละครึ่งเนี่ยตลาดบนมันไม่ใช้หรอกคุณจะไปให้ไอ้โรงแรมภัตตาคารใหญ่ๆคนละครึ่งเนี่ยมันไม่มีใครเขาใช้กับคุณ
อ่าอ่าอ่าครับ
แม้กระทั่ง ไอ้หวยเกษียณของรัฐบาลเพื่อไทย
อืม เพื่อไทย ครับ
จริงๆผมไม่ชอบคำว่าหวยและผมก็ไม่ชอบเรื่องการพนัน แต่อันนี้มันอาจจะไปตรงกับจริตของคนไทยที่
อืมอืม
ชอบเสี่ยงดวงเนื่องจากว่า
ครับ
อนาคตของตัวเองมันมองไม่เห็นมันก็เผื่อไว้เผื่อฟลุกในระบบอุปถัมภ์กูได้ขึ้นมาแล้วกูจะได้เปลี่ยนชนชั้นสักทีนึง
ครับ
แล้วก็เลย ไปซื้อหวยเกษียณก็คือ
อืม
ในที่สุดเงินก็จะกลับมาเป็นเงินออม
ครับ
มันก็พอจะไปได้ แต่อย่าหยุดแค่นี้ เมื่อเห็นหวยเกษียณแล้ว คิด สังคมสูงวัยว่าเราจะทำไงต่อไป ซึ่งแน่นอน4
อืม
เดือน 6 เดือนเนี่ยคุณอนุทิน ทำอะไรทันทีไม่ได้หรอกแต่ตั้งลูกขึ้นมาให้เห็นว่า ในอนาคตเราจะมีปัญหาเพราะฉะนั้น เราจะต้องมี แม่แบบและ ชูประเด็นนี้ออกมาให้ชัดเจน เพื่อให้การเลือกตั้งในครั้งถัดไปอีก4 เดือนไปลงสนามเลือกตั้ง ให้มันเป็นปัญหาท้าทายที่ว่าพรรคการเมืองพรรคไหนบ้างที่มีความคิดในเรื่องสังคมสูงวัย
อืม
ว่าจะทำไง
อืม
จะทำยังไงเพื่อให้คนมีเงินออมจะทำไงให้คนทำงานได้ยาวจะทำยังไงให้คน
ครับ
สามารถดูแลรักษาตัวเองให้แก่ช้า
อืม
เจ็บให้สั้นและตายเร็ว ให้คนทำงานยาวขึ้น เพราะฉะนั้นจะต้องก็มาพันกันเรื่องคนละครึ่ง แทนที่จะคนละครึ่งให้คนเอาไปจับจ่ายใช้สอยไปกินไปใช้ไปแดกกันลูกเดียว แต่ใช้ให้คนไปฝึกทักษะในการทำงานเพราะต่อไปในอนาคต
อืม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 
เมื่อ กำลังวังชาลดลง
ครับ
อาจจะต้องมี skill มีทักษะชีวิตใหม่ ได้เรียนรู้ระบบดิจิทัลเพิ่มมากขึ้น จะได้เป็นประโยชน์กับตัวเองในภายหน้า
อืมอืม
เพราะฉะนั้นถ้าคนละครึ่ง ให้เขาไปเรียนให้เขาไปศึกษาแล้วจ่ายคนละครึ่ง
ครับ
กับตัวเขาเองอย่างเงี้ยทำไมจะทำไม่ได้
อืมอืม
วันนี้อุตส่าห์น่าช่วยน่าคิดเลยนะครับว่า
<laughs>
คุณอนุทินเนี่ย จะพอทำอะไรได้บ้าง เพราะไหนๆเขาพูดตรงๆผมก็ไม่ค่อย happy เท่าไหร่หรอกกับพรรคภูมิใจไทยนะโดยเฉพาะคุณเนวินอยู่ข้างหลังด้วย
ครับ
เหมือนกับทักษิณอยู่ข้างหลัง เพื่อไทยนะครับ แต่ว่าเอาละเมื่อมันตรงนี้นะขออนุโมทนาซะหน่อยขอ ร้องขอ ให้คิดถึงบ้านเมืองหน่อยเถอะ
อืม ครับขอให้ร้องแบบนี้อย่าร้องยี้ เพราะกลัวจะร้องยี้อาจารย์
<laughs>
เราไม่ได้ยินบ่อยยี้ ยีทั้งนั้นเลยตัวรัฐมนตรีครับ
เนี่ยระยะสั้นๆเนี่ย ไอ้งานที่ทำได้เลยใน4 เดือน5 เดือนเนี่ย6 เดือนเนี่ยอย่างที่ผมพูดเนี่ยนี่คือตัวอย่างมันจะมีอย่างอื่นอีกที่ทำได้สั้นๆทำ
อืมอืม ครับ มีบางคนบอกว่าให้ไปยกเลิกสิ่งที่เพื่อไทยทำ เกือบแทบทุกอย่างอาจจะยกเว้นหวยเกษียณที่อาจารย์พูดเมื่อกี้เรื่องต่างๆกฎหมายที่รออยู่แล้วเป็นปัญหาแน่ๆใช่ไหมฮะคาสิโนอะไรต่างๆไอ้ Entertainment Complex อะไรนะออนไลน์พนันออนไลน์ เรื่องของ กฎหมายศูนย์กลางทางการเงินอะไรต่างๆเนี่ยที่มันรอเข้าสภาทั้งหลายเนี่ยถ้าไปยกเลิกซะมันอาจจะนี่คือผลงานสำคัญเหมือนกัน
อันนั้น เนี่ยอันนั้นก็เห็นด้วยเพราะว่า4 เดือน6 เดือนเนี่ยมันสามารถทำได้อยู่แล้วก็ยังมีอย่างอื่นๆอีกวันนี้เอาก็คร่าวๆตรงนี้
ครับ อืม
แค่นี้ไม่พอ คุณอนุทินต้องตั้งวาระ ให้การเลือกตั้งครั้งหน้า ไม่ใช่พูดแต่เรื่องสังคมสูงวัยที่ผมพูดเมื่อสักครู่นี้ เป็นอเจนดาที่ทำให้สื่อมวลชนเป็นอเจนดาของประเทศไทย
อืม ครับ
ว่าในการเลือกตั้งครั้งหน้าพรรคการเมืองทั้งหลายจะต้องตอบประชาชนว่าเรื่องนี้จะเอายังไง ยกตัวอย่าง
อืม
หนึ่ง ระบบภาษีอากร
อ่า
ระบบภาษีอากรของไทยเนี่ย มันล้าหลังแล้ว
ครับ
แวตเรา 7% มากี่ปีแล้ว
อืม
ตั้งแต่สมัยรัฐบาลคุณอานันท์
ยัง 7% เหมือนเดิมครับ
แล้วประเทศไทย เรามีสัดส่วนรายได้จากภาษีอากรน้อยมาก
อืม
ขณะเดียวกันเราไปกู้
ครับ
เราไปเป็นหนี้สาธารณะมหาศาลเลยจนจะชนเพดาน
อืม
แล้วก็ยุให้คนเนี่ยกู้
ครับ
เพราะฉะนั้นไอ้นโยบายที่พยายามจะส่งเสริมให้คนกู้นะครับผมเห็นแล้วมันหลุดๆออกมานะพรรคภูมิใจไทยเนี่ยอย่าทำแต่ขณะเดียวกันคิดปรับโครงสร้างภาษีอากรเสียให้เป็นระบบ
อืมอืม
ทั้งภาษีเงินได้ภาษีเงินได้นิติบุคคลที่สมัยยิ่งลักษณ์ไปลดเหลือ 20% นะไปลดทำไม
อืม
รัฐจะได้เยอะเลยจาก 30 ดันลดเหลือ 20 และคนที่ได้ประโยชน์ก็คือเฒ่าแก่ทั้งหลายใช่ไหมคนที่ฐานะดีแล้วภาษีมูลค่าเพิ่มภาษีศุลกากรภาษีสรรพสามิต
ครับ อืมอืม
หรือระบบตรงนี้เราคงไม่มีเวลาลงรายละเอียดและผมก็ไม่ใช่เอ็กซ์เพรสเรื่องนี้เพราะฉะนั้นทำไงล่ะครับ
ครับ
งานศึกษาเรื่องปรับปฏิรูปโครงสร้างภาษีมี
ครับ
จัดตั้งคณะทำงานขึ้นและตั้งโจทย์ว่ามันควรจะเป็นยังไง
จริงๆคุณเอกนิติอะไรครับอาจารย์ผมว่าเขารู้เรื่องนี้ดีพอสมควรเพราะอยู่หลายหลายกรมแล้วที่เกี่ยวข้องกับเรื่องภาษีทั้ง
นั่นแหละ อยู่
สรรพากรศุลกากรแล้วตอนนี้ธนารักษ์ก็จริงแต่ว่าเข้าใจผมว่าเขาเป็นคนที่เข้าใจเรื่องนี้ครับ
นั่นละนั่นละ เพราะฉะนั้นยุเลยผมเนี่ยยุเลยว่า ให้ตั้งโมเดลขึ้นมาว่าระบบเราจะเป็นอย่างนี้ดีไหม
ครับ
ไม่ใช่เหมือนคุณพิชัยอยู่ดีๆโผล่พรวดมา 15% หมดทุกอย่าง แล้วพอถูกด่าก็หายเรียบร้อยหมดหายไปหมด คุณทำให้มันเป็นระบบแล้วมันก็ออกมาว่าภาษี แวตเท่าไหร่ไอ้นี่อย่างนี้
ครับ
ขึ้นอันนั้นขึ้นอันนี้ลงแล้วโครงสร้างจะเป็นยังไง
อืมอืม
และลองดู
ครับ
ถามว่าเพื่อพรรคภูมิใจไทยจะได้ประโยชน์ด้วยไหม
อืม
หนึ่งได้หน้าว่ากูเป็นคนวางรากฐานที่จะ ดูกันว่าพรรคการเมืองทั้งหลายจะเอายังไงเพราะฉะนั้นประเทศจะเดินได้ละประเทศ
อืม
เราจะมีเครื่องไม้เครื่องมือในการที่รัฐบาลจะทำอะไรได้มากน้อยเพิ่มมากขึ้นยังไง
ครับ
ได้เครดิต และได้หาเสียงเลือกตั้งบอกเนี่ยถ้าเลือกเราเราเดินต่ออย่างนี้เลยเนี่ยโอ้เตรียม
อืมอืมอืม
นโยบาย มันเป็นการยั่วยุให้เกิด วาระของชาติที่ทำให้พรรคการเมืองอื่นเขาคิดสู้กับคุณอันที่สอง
ครับ
ลดการผูกขาดสร้างการแข่งขันเราจะต้องปรับโครงสร้าง เศรษฐกิจ โครงสร้างระบบผูกขาด ผมไม่เชื่อว่าอนุทินจะทำได้ใน4 เดือน 6 เดือน
อืม
แต่ถ้า มีอีกทิ้งแท้งหนึ่ง นั่งคิดว่าระบบการผูกขาดทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นเรื่องพลังงาน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องโทรคมนาคมอินเทอร์เน็ต ไม่ว่าจะมาเป็นเรื่องค้าปลีกค้าส่งหรือไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม
อืม
แต่ต้องทำกันอย่างไร เตรียมเป็นนโยบายของชาตินโยบายของรัฐที่จะทำให้พรรคการเมืองทั้งหลายได้สู้กัน มันจะได้เกิด กระแสความคิดในเรื่องการจะเดินไปข้างหน้าไม่ใช่เอาแค่ตัวคนว่าจะเอาใครมาบริหารประเทศแต่ไม่รู้เรื่อง
อืมอืม
แล้วก็ปล่อยให้คนอย่างทักษิณเข้ามาแจกเงินหมื่น บ้าๆบอๆแทนที่จะมานั่งคิดเรื่องแบบนี้ ประการที่3เรื่องมาตรฐานในการรองรับสังคมสูงวัยที่เมื่อกี้ผมพูดไปแวบไปนิดหนึ่งแล้วการสร้างระบบการออมไม่ใช่ให้คนกู้
ครับ
มาตรฐานที่จะทำให้คนทำงานได้ยาวขึ้น
อืม
มาตรฐานในการที่ทำให้คนดูแลรักษาตัว ก่อนที่จะ ไปหาหมอไปรักษาจะต้องดูแลป้องกันอย่างไร
ครับ
เพราะฉะนั้นตรงนี้ ทำอย่างไรให้เจ็บ ช้า ให้แก่ช้าเจ็บสั้นและตายเร็ว คือพอเจ็บแล้วตายเลยคือเมื่อแก่ช้ามันใกล้ตายแล้วเจ็บมันจะสั้นและให้ตาย และ เรากำลังจะขาดคนวัยทำงานเพราะเด็กเกิดน้อย เรื่องนี้คุณอนุทินกับพรรคภูมิใจไทยที่เป็นแกนนำรัฐบาลทำไม่ได้หรอกครับ4 เดือน 6 เดือน แต่วางเป็นอเจนดาและทำให้มีอิชชูขึ้นมา คล้ายๆกับ2ข้อแรกประการที่4เรื่อง เทคโนโลยีในประเทศผมคิดว่าเทคโนโลยีเนี่ยมันมีส่วนสัมพันธ์กับภาคส่วนต่างๆทั้งภาคการเกษตร ทั้ง ภาคการศึกษาคุณก็รู้ว่า AI เดี๋ยวนี้มีอิทธิพลอิทธิฤทธิ์ขนาดไหนแต่ประเทศไทยเรื่องเทคโนโลยีเนี่ยเราบริโภคโดยการซื้อเราไม่สร้างของพวกนี้ จะทำยังไงให้เราพัฒนารู้จักพัฒนาเทคโนโลยี ผมไม่ได้หมายความว่า4 เดือน 6 เดือนทำได้แต่ต้องเริ่มต้น
อืม
ให้มันเป็นอิชชู นะครับ ตกลง อันนี้เป็นตัวอย่างที่ผมกำลังจะเชียร์คุณอนุทินและพรรคภูมิใจไทย เรื่องอย่างนี้ทิ้งแท้งประเทศไทย ระดมความเห็นของผู้คนในแต่ละ aspect ออกมา มันสามารถจะเดินกันได้ และเรื่องเนี่ยอย่างนี้เนี่ย มันไม่ใช่เป็นประเด็นร้อนแต่มันเป็นประเด็นเย็นพอสมควรที่จะต้องเดินต่อในอนาคต เพราะฉะนั้นคุณดึงคนทุกฝ่ายเข้ามาร่วมกัน ให้เห็นปัญหาและปัญหาทั้งหลายที่จะเกิดขึ้นในประเทศมันจะทำให้คนในประเทศสามัคคีกันด้วยลืมความขัดแย้งกันได้ถ้าคิดไปข้างหน้า
อืม
อย่าเห็นแก่ประโยชน์ส่วนตน4 เดือน
อืม
6 เดือนไม่ใช่ว่า4 เดือน 6 เดือนกูเวลาสั้นกูรีบแดกดีกว่าวะกูรีบอะไรต่ออะไรก็แล้วแต่มีความเป็นห่วงว่ามหาดไทยมันจะถูกย้ายกลับไปกลับมาหรือเปล่าเนี่ยนะครับ
อ่าครับ
ผมก็เป็นห่วง แต่คุณคงห้ามยาก นี่ผมพูดจริงๆ ผมคิดว่า ถ้าคุณไม่แบ่งให้พรรคการเมืองเขาเป็นรัฐมนตรีเลยเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้
อืม
มันไม่เป็นจริง เขาก็จะต้องมีส่วนร่วมในการที่บริหารประเทศ
ครับ
แต่ก็ไอ้มันก็จะมีกระทรวงอะไรก็ว่ากันไปที่มัน ไม่ใช่หนักหนาสาหัสนักก็ต้องคอมโพรไมซ์กัน ผมว่าอย่างนั้นนะอันนี้วันนี้ผมพูดอย่างคนที่ไม่ได้เอาแต่ใจว่าจะต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้นะครับดูเงื่อนไขความเป็นจริง
อืมอืม
ความเป็นจริงที่เกิดโดยที่ดีมาแล้วรู้ว่า
ครับ
รัฐบาลนี้ ไม่ได้ มีสนช.ที่จะออกกฎหมายทำให้ได้อย่างสะดวกสบาย และขณะเดียวกันก็เจอปัญหาเยอะแยะเพราะฉะนั้นถ้าทำได้อย่างที่ผมพูดเนี่ยแค่นี้ผมก็แฮปปี้ละ
อืม แล้วถ้าทำไม่ได้อาจารย์มันจะเป็นจุดที่ทำให้ เพื่อไทยฟื้นว่าเมื่อกี้พูดถึงเขาทำได้เนี่ยคือทำให้เขาถึงบทอวสานใช่ แต่ มันก็ไม่ใช่ว่าง่ายนะโจทย์ท้าทายหลายเรื่องรวมถึงจริงๆแล้วภูมิใจไทยก็มีแผลมีจุดที่อาจจะเป็น ความเปราะบางของพรรคเขาอะที่ทำให้อาจจะกลายเป็นจุดสำคัญที่ทำให้เกิดความพลิกผันทางการเมืองด้วยก็ได้เหมือนกันอาจารย์มองว่ามันจะกลายเป็นตัวพลิกฟื้นของเพื่อไทยด้วยหรือเปล่า
เป็นไปได้ ถ้าสิ่งที่ผมแนะนำ หรือสิ่งที่ผมพยายามช่วยคิด
ครับ
แล้วไม่เกิดเลย ผมไม่ได้หวังว่าจะเกิดหมดทุกเรื่อง
อืม ครับ
แล้วก็เกิดเป็นเรื่อง อะไรล่ะ ฟาสต์ฟู้ด
อืม
บางสมัยเขาเรียกบุฟเฟ่ cabinet ทีนี้เป็นฟาสต์ฟู้ด
ครับ
cabinet
อืม
อย่างนี้แล้วก็เพื่อไทยก็บอกว่าโอ้ มึงก็เอาเหมือนกูเลยเหรอ มึงก็
อืมอืม
ไม่ต่างอะไรกับกู ทุจริตโดยนโยบาย
ครับ
ใช่ไหมครับ ผมจึงเตือนแต่ต้นว่าเรื่องเขากระโดงเรื่องหัวสว
ครับ
และในคุณพูดตรงนี้ก็ดีแล้ว อยากจะเตือนเรื่องคุณเนวินด้วย ผมคิดว่า คุณเนวินเนี่ยก็ รักษาระยะห่างระยะชิด กับภูมิใจไทยไว้ บ้างก็ดี และที่ผ่านมาเนี่ย ก็ไม่ถึงกับเลวร้ายเหมือนทักษิณที่แสดงถึงความเป็นเจ้าของพรรคเพื่อไทย
ครับ อืม
ครอบครองไม่ใช่ครอบงำแต่ครอบครองทักษิณคิดเพื่อไทยทำ
<chuckles> ครับ อืม
แล้วเข้าไปยุ่งไปหมด ผมคิดว่า ถ้าพูดกันตรงๆคุณเนวินยังมีสไตล์มากกว่า ทำให้คนอื่นเขาเพียงแค่คาดเดาว่าเนวินก็อยู่ข้างหลัง